สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้มาดูตัวอย่างการวิเคราะห์วงจรแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ ถ้าเรามีแกนเหล็กเหลี่ยม มีขนาดและรูปร่างดังรูป หนา 7 เซนติเมตร ขดลวดพันอยู่ที่ขากลาง ใส่กระแสเข้าไปตามทิศทางที่แสดง จาก right hand curl rule ใช้มือขวากำไปตามทิศทางของกระแส นิ้วโป้งจะแสดงทิศทางของฟลักซ์ พบว่าฟลักซ์พุ่งขึ้น ฟลักซ์ที่ขากลางนี้จะแยกออกสองข้าง ไปทางขาด้านขวา และขาด้านซ้าย ถ้าที่ air gap เกิด fringing effect ทำให้พื้นที่หน้าตัดที่ฟลักซ์ผ่านช่องอากาศนี้ใหญ่ขึ้น 5% แกนเหล็กนี้มีค่า relative permeability เท่ากับ 1,500 ขดลวดที่ขากลาง 1,400 รอบ และกระแสไหลเข้าขดลวด 1 แอมแปร์ อยากรู้ว่าค่าฟลักซ์ในแต่ละขาของแกนเหล็กนี้มีค่าเท่าไหร่ และความหนาแน่นของฟลักซ์ที่ช่องอากาศแต่ละข้างมีค่าเท่าไหร่ ในการวิเคราะห์และคำนวณค่าคำตอบ เราจะต้องเขียน magnetic circuit ของแกนเหล็กนี้ออกมาก่อนนะคะ โดย magnetic circuit จะมีลักษณะการต่อเหมือนกับแกนเหล็ก ในตัวอย่างนี้ได้วงจรที่มี 2 mesh มี magnetomotive force อยู่ตรงขากลางตามตำแหน่งของขดลวด เส้นทางที่ขากลางของแกนเหล็กก็จะมีค่า reluctance ของแกนเหล็ก และเส้นทางที่ขาด้านซ้ายและขวา จะมีค่า reluctance ของแกนเหล็กและช่องอากาศ ให้สังเกตนะคะว่าถ้าในเส้นทางของฟลักซ์มีพื้นที่หรือตัวกลางต่างกัน เราต้องแยกคำนวณค่า reluctance ระยะทางที่ฟลักซ์แยกไหลออกจากขากลางไปยังด้านขวา คือจากจุด A ไปยังจุด B ไปยังจุด C และไปที่จุด D จาก A ถึง B มีระยะทาง 30 เซนติเมตร จาก B ถึง C มีระยะทาง 37 เซนติเมตร และจาก C ถึง D มีระยะทาง 30 เซนติเมตร รวมระยะทางทั้งหมด 97 เซนติเมตร ค่า reluctance คำนวณได้จาก L หารด้วยมิว A ดังนั้นค่า reluctance ของแกนเหล็กด้านขวา RR เท่ากับ 97 ลบด้วยระยะทางของ air gap 0.05 เซนติเมตร หารด้วยค่ามิว0 4 พายคูณ 10 ยกกำลังลบ 7 คูณด้วยค่ามิว R 1,500 คูณด้วยพื้นที่หน้าตัด 7 คูณ 7 ตารางเซนติเมตร ได้ค่า reluctance เท่ากับ 104.97 กิโลแอมแปร์เทิร์นต่อเวเบอร์ ทางด้านขาซ้าย แกนเหล็กมีความยาวเท่ากับด้านขวา แต่ Air Gap เท่ากับ 0.07 เซนติเมตร คำนวณได้ reluctance เท่ากับ 104.94 กิโลแอมแปร์เทิร์นต่อเวเบอร์ ค่า reluctance ของ Air Gap ที่ขาขวาของแกนเหล็ก คำนวณได้จากระยะทาง 0.05 เซนติเมตร หารด้วยค่ามิว คือค่ามิว0เท่ากับ 4 พายคูณ 10 ยกกำลังลบ 7 คูณด้วยพื้นที่หน้าตัดที่ใหญ่กว่าแกนเหล็ก 5% เป็น 7 คูณ 7 คูณ 1.05 ตารางเซนติเมตร เท่ากับ 77.33 กิโลแอมแปร์เทิร์นต่อเวเบอร์ ค่า reluctance ของ Air Gap ที่ขาซ้ายของแกนเหล็ก เท่ากับระยะทาง 0.07 เซนติเมตร หารด้วยมิว0 4 พายคูณ 10 ยกกำลังลบ 7 คูณด้วยพื้นที่หน้าตัด 7 คูณ 7 ตารางเซนติเมตร บวกกับอีก 5% ของ 7 คูณ 7 ตารางเซนติเมตร อันเนื่องมาจาก Fringing Effect ได้ 108.27 กิโลแอมแปร์เทิร์นต่อเวเบอร์ ที่ขากลางมีค่า reluctance RC เท่ากับความยาวของขากลาง 37 เซนติเมตร หารด้วยมิว0 4 พายคูณ 10 ยกกำลังลบ 7 คูณมิว R 1,500 คูณด้วยพื้นที่หน้าตัด 7 คูณ 7 ตารางเซนติเมตร ได้ 40.06 กิโลแอมแปร์เทิร์น per เวเบอร์ ค่า Magnetomotive Force เท่ากับ N คูณ I เท่ากับ 400 รอบคูณกับ 1 แอมแปร์ ได้ 400 แอมแปร์เทิร์น เราเขียนค่าในวงจรแม่เหล็กได้ดังรูป ซึ่งจะเห็นว่าเส้นทางขาด้านซ้ายและขวาของแกนเหล็กต่อขนานกันอยู่ ทำให้เราสามารถรวมค่า reluctance ได้เป็น 98.27 กิโลแอมแปร์เทิร์น per เวเบอร์ ซึ่งต่ออนุกรมอยู่กับ reluctance ขนาด 40.06 กิโลแอมแปร์เทิร์น per เวเบอร์ เพราะฉะนั้นเราได้ค่า equivalent reluctance ของทั้งวงจรเป็น 138.33 กิโลแอมแปร์เทิร์น per เวเบอร์ ได้ฟลักซ์ที่ขากลางเท่ากับค่า MMF หารด้วย reluctance เท่ากับ 2.89 มิลลิเวเบอร์ ค่าฟลักซ์ที่ขากลางนี้จะแยกออกเป็นฟลักซ์ในเส้นทางด้านซ้ายและด้านขวา ซึ่งเหมือนกับการไหลของกระแสในวงจรไฟฟ้า ดังนั้นเราสามารถใช้สมการแบ่งกระแสคำนวณค่าฟลักซ์ได้ในทำนองเดียวกัน ฟลักซ์ทางด้านขวาจะเท่ากับค่า permeance ของแกนเหล็กทางด้านขวาหารด้วยค่า permeance ทางด้านซ้ายและขวารวมกัน คูณด้วยฟลักซ์ทั้งหมดคือค่าฟลักซ์ในขากลาง โดย permeance เป็นค่าส่วนกลับของ reluctance แทนค่าได้ฟลักซ์ที่ขาขวาเป็น 1.56 มิลลิเวเบอร์ เราสามารถใช้หลักการคำนวณแบบเดียวกันนี้คำนวณค่าฟลักซ์ในขาซ้ายได้เท่ากับ 1.33 มิลลิเวเบอร์ หรือจะใช้หลักการที่ว่าฟลักซ์ขากลางจะเท่ากับฟลักซ์ในขาขวาบวกกับฟลักซ์ทางขาซ้ายก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราได้ค่าแล้วว่าขาซ้ายมีฟลักซ์ 1.33 มิลลิเวเบอร์ และขาขวามีฟลักซ์ 1.56 มิลลิเวเบอร์ เพราะฉะนั้นความหนาแน่นของเส้นแรงที่ air gap ด้านซ้ายจะเท่ากับฟลักซ์ทางด้านซ้าย หารด้วยพื้นที่ของ air gap ด้านซ้าย ได้เท่ากับ 0.26 เวเบอร์ ต่อตารางเมตร และด้านขวาเท่ากับฟลักซ์ทางด้านขวา หารด้วยพื้นที่ของ air gap ด้านขวา เท่ากับ 0.3 เวเบอร์ต่อตารางเมตร อย่าลืมคิดผลจาก fringing effect นะคะ ในการวิเคราะห์และคำนวณค่าของวงจรแม่เหล็ก สามารถใช้หลักการเดียวกันกับในการวิเคราะห์วงจรไฟฟ้าเลยนะคะ ดังนั้นสามารถทบทวนความรู้พื้นฐานการวิเคราะห์วงจรไฟฟ้าที่นำมาใช้ในการวิเคราะห์วงจรแม่เหล็กในตัวอย่างนี้ ได้แก่ การหาค่าความต้านทานสมมูล การแบ่งกระแส กฎของโอห์มและกฎของเคอร์ชอฟ ได้ในวิดีโอ playlist Circuit Analysis ค่ะ